สวัสดีค่ะ ถ้าใครมาเจียงดาวบ่อยๆ น่าจะเดาออกนะคะว่าถนนเส้นนี้คือที่ไหน แล้ววันนี้เมย์จะพาไปเมืองคอง คันละยี่สิบแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกคันละยี่สิบนะคะ ว้า แล้วเราจะแวะดูจุดชมวิวระเบียงดาว โอ้โหเปิดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ่ายเลยครับสักแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมจะเก็บแล้วภูเขา เดี๋ยวหกโมงก็จะเก็บละภูเขา
เดินทางต่อไปหมู่บ้านเมืองคองค่ะ ถึงแล้วนะคะหมู่บ้านเมืองคอง วันนี้เราจะไปพักที่บ้านไอ้ดองโฮมสเตย์ นี่ลำน้ำคลอง ช่วงนี้กำลังเริ่มจะปลูกข้าวแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านเมืองคองก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นล่องแพยาง ล่องแพไม้ไผ่ เฮ้ยทางไหนวะ อ่ะทางนี้ โอ้ยโอ้ย ไอ้ดองโฮมสเตย์นี่เป็นโฮมสเตย์แรกๆเลยนะคะ ถ้าใครจะมาก็ เลยเข้ามาทางบ้านนอกคอกควายอีกนิดหน่อย เลยโรงเรียนบ้านหนองบัวนิดหน่อยนิดหน่อย ก็จะเจอไอ้ดองโฮมสเตย์ เมืองคองไอ้ดองโฮมสเตย์เลี้ยวซ้าย สวัสดีค่ะ อันนี้ทาอยู่ค่ะเนี่ย น้องแน่นอนพักหลังหนึ่งซ้ายมือนี่อะค่ะ
ครับ หลังเบอร์หนึ่งนะครับ
จะเริ่มปลูกข้าวเมื่อใดอะเจ้า
ปลูกข้าววันแม่ครับ สิบสองสิงหา
เริ่มวันแม่กะ
ครับ เริ่มวันแม่ เกี่ยววันป่อครับผม ครับ ใส่รองเท้าขึ้นมาเลย
เย้
อืม
และที่นี่มีกี่หลังก็คะไอ้ดอง
แล้วนี่มีสี่หลังครับ
สี่หลัง
ครับ
คืนตะใดคะค่ะ
เอ่อ ที่พัก ที่พักของไอ้ดองนี่คิดเป็นหัวหัวละสามร้อยห้าสิบที่พักอย่างเดียวนะครับ ส่วนอาหารนี่หัวละสองร้อยห้าสิบ
เจ้า
อาหารเย็นอาหารเจ๊า
เจ้า
ของกลุ่มพ่อบ้านนะครับ ครับสบายเลยน้อง
มีห้องน้ำในตัวแล้ว เคยมาหลายปีก่อนยังมามีห้องน้ำในตัวเตื้อนะคะ ถ้ามาคนเดียวก็คิดสามร้อยห้าสิบเหมือนกัน นอนได้ทั้งหลังเลย แล้วก็จะมีโซนครัว ใช้รวมกันได้เลย เป็นส่วนกลาง พรุ่งนี้จะขอตามแม่ดองไปทำอะไร ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ ติดตามคลิปหน้าตัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ค่ะ
อ่ะเห็ดนักแต่นักว่าครับ พอแล้วครับพี่น้อง ไปเลย โอ้